ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel หรือกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คนเก่าคนเดิมพี่น้อง สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็เดินทางไปใช้หนี้ใช้สินตามกฎหมายบ้านหมอกบ้านเมี่ยงพี่น้องก็มีโซเฟอร์ คนรอ คนใหม่ คนใหญ่ คนเดิม ก็เดินทางไปมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าข่อยนัดกับอัน สินเชื่อไฟแนนซ์ไว้
ไฟแนนซ์
ไฟแนนซ์ ไปปิดงวดรถ วันนี้เราจะเดินทางไปปิดงวดรถนะครับชำระหนี้สิน จะหมดหนี้แล้วนะครับ คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิเบิร์ดหนี้แล้วหนี้ก้อนสุดท้ายก็คือคันนี้คันรถตู้รถนอน รถที่เป็นไหนที่นอนน่ะ งานอะไรนี่กาชาด
งานไอ้บุญกุ้มเขาครับ
ก็จัดงานไหนเหรอ
เพราะวี่กับมี่ด้วยนี่
ที่อะไรได้บ้านี่
ไม่ต้องเดินได้แต่ว่ามันไม่รู้วันงานวันแรกใครมาเล่น
นั่นแหละพี่น้อง เมื่อกี้นึงใส่
นะครับใจงวดรถใจ
เออ
ปีงวดรถ
ปีงวดรถรถตู้รถนอนนั่นแหละรถอันที่ว่าเอาไปออกคอนเสิร์ตนั่นแหละรถคันนั่นแหละพี่น้อง
ที่มีเตียง
ที่มีเตียง ปิดคณะก็คือหมดงวดแล้ว ก็มีแต่งวดส่งลูกส่งเมีย
<laughs>
อาชีพเก่าอาชีพเดิม พี่หนุ่ม
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีมองถนนเด้อคุณเอ
ครับ
โอ้มาอย่างมือนี่นะน้ำมาอย่างแนะนำมาอย่าง
โอ้มากับพี่นุ่มครับติดรถน้ำเกินครับ
สิไปล่องใส่
เฮ้ยแล้วอุบลวะ
บัวครับ
สิไปล่องอุบลหาผู้สาว เดินทางมาบัดนี้คุณแพ้วพราวกับไปคนละทางเลยพี่น้องแพ้วพราวก็ไปนครพนมไปไหว้ปู่ศรีสัตนคราช
โอ้ไปคนละทางเลยดินี่
คนละทาง
ครับคนละทางเลย
ก็วันนี้แยกทางไง
หันหลังใส่กันเลย
หันหลังจากการแยกทางกับแพรวพราววันนี้ ขอแยกทางกับแพรวพราวหนึ่งวัน
เนี่ย
ตั้งหนึ่งวัน เออ
ขึ้นหน่อยแท้
อันนี้ก็ตื่นแต่เช้ามาขึ้นน่าจะมอง คุณเอ๋
ตีสองตีสาม
ตีสองนั่งเฝ้ากันอยู่กันผมมือ
เอ๋ส่งงานลูกค้าไป
ตัวไหนครับ ตัวดัชมิวป่ะครับ
ตัวล่าสุดนี่เขาส่งเมื่อไหร่
ตัวล่าสุดในทรงไทยแล้ววันเสาร์ครับผม
เสาร์สีหอด
เสาร์กับทรงเลยครับ
ดาบแรกใช่ไหม
ครับดับแรกครับผม BK BK
BK
ครับ
พนักงานใหม่บ้านเสือทองฟินแลนด์อันนี้ยังไม่เคยออก YouTube ช่องประยอนฟินแลนด์นะนี่ วันนี้ก็ถือว่าแนะนำตัวไปกับพี่กับน้อง เอาแนะนำตัวนี่
โอ้ชื่อเอครับผม
เอาพอดแม่เอาแน่นี่รู้ต้องใช่ดอกเขาหัวจากอยู่
ชื่อเอครับผม มาจากบ้านปะไลครับ
อยากขวาด้วย
โอ้
ยามแนะนำตัว มาจากบ้านปลาไหล เหมือนมาจากเหมือนเข้ากรุงเทพใหม่ๆนะแหม
ใช่เลยครับ
ใช่ไหม
ใช่เลยครับ
เอาแนะนำตัวใหม่อีกรอบนึงมาจาก
ชื่อเอครับ
เรียนจบอย่างมาแน่ว่าไปซะเนาะ
เรียนจบอันดนตรีศึกษาครับผม
เอกอะไรเอกอะไร
เอก percussion ครับ
percussion โอ้
ก็ กลองครับ
อะไรนะ
เอก percussion
percussion
เกี่ยวกับพวกกลองพวกเครื่องตีครับบอล
โอ้เหรอ
ครับ
ครับ
โอ้แบบสายพี่หนุ่มเลยนะเนี่ย
ใช้ด้วยกันครับใช้ด้วยกัน
โอ้ ตอนนี้ก็สามารถมาฝึกงานพี่น้องกำลังฝึกงาน3 เดือนแรก
3 เดือนแรกครับ
ถ้าผ่านก็คือผ่านถ้าไม่ผ่านก็คือ
ก็กลับครับ
โอ้
3 เดือนแรกถ้าผ่านก็ผ่านถ้าไม่ผ่านก็ไปนอนอยู่บ้านวะ
นอนอยู่บ้าน
ครับนอนอยู่บ้านครับ
อ๋อ เพื่อนกาตอนนี้ก็กำลัง เรียนรู้งาน
อืม
ฝึก ตอนนี้ก็มีตัดต่อเนาะตัดต่อเป็นเยอะแต่ว่าก็ ในเรื่องของโฆษณามูดโฆษณา
ยัง
ขี้เกียจงาน
คุย ลูกค้ายังไม่เก่งครับยังไม่คล่องเท่าไหร่ครับ
คุยลูกค้ายังไม่คล่องยังไม่เก่งตอนนี้ก็หัดคุยลูกค้า กะ หัดไปก็จะเก่งไปนา คนไม่เก่งวันนี้คือคนเก่งวันหน้าใช่ไหมพี่หนุ่ม
แมนครับแมนครับ
มันพี่หนุ่มใช่ไหม
ผมกับฝึกคือกันครับตอนนี้ฝึกขับรถให้บอสนี่แหละ
โอ้ย
ว่าจะผ่านหรือว่าผ่านนะตอนนี้
อ๋อเหรอ ก็มีหลายคนอยู่นะบอกพี่หนุ่มขับรถน่ากลัวมันจริงไหมก็เลยกำลังพิจารณาอยู่
กำลังพิจารณา
กำลังพิจารณาอยู่ ฝึกงานตอนนี้กำลังคุยกับลูกค้าหัดรับงาน ล่าสุดเช็คว่าพี่ว่าอันนี้เขาจ่ายเงินยังมาโอเคอยู่ต้องเตือนมามีอาทิตย์เตือนพยานฟินแลนด์ ว่าลูกค้าพวกนี้จ่ายเงินไปแล้วก็ นางก็คิดคอนเทนต์ด้วยเนาะตอนนี้เนาะ
ครับ
กำลังฝึกคิดคอนเทนต์
ล่าสุดโฆษณาซัมซุงครับ
โอ้ซัมซุงเข้าบ่
โอ้
ครับซัมซุงเข้า
มาทาน
firm ยัง
ยังไม่ firm ครับเหลือไทำลายส่งให้เขาก่อนครับ
อ๋อหมายถึงว่าเขา confirm รับงานในรีบทำอ๋
โอ้เขา confirm แล้วครับ confirm
องาน confirm แล้ว
ครับ
ว่าจ้างแล้ว
ครับ เหลือไทำลายส่งให้เขา
ราคาแจ้งมาหรือยัง
ราคายังไม่แจ้งครับผม
อ๋อเอา confirm งานทำไมแต่ราคาอะไรนี่
แต่ว่าเขา confirm มากมากนะครับแต่ว่ายังก็คือสิเป็นราคาเก่านะครับ
อ๋อเคยจ้างอยู่แล้ว
ครับเคยจ้างอยู่แล้วตัว
ซัมซุงเคยจ้างพี่มาเป็นหลายครั้งนะ
ลูกค้าคนดีแท็กนะครับ
อ๋อ โอเค ก็ฝึกฝนกันไปพี่น้อง ก็สิเก่งไปนา
สา
แม่นบ่คันคนเฮา
สาธุครับ
มาอยู่นี่ก็ได้เรียนรู้หลายอย่างนะพี่หนุ่มเนาะ
แม่นครับ วันเฮ็ดอย่างเดียวได้เฮ็ดหลายอย่างอยู่
ทำหลายอย่าง
ก็เบิ่งเอาตัวอย่างตัวในมีเบิดนะพี่หนุ่ม
แม่นครับ
ผู้ไปผู้มา
ต่อยอดเอานะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับอนาคตปัจจุบันอดีต เขาก็มีให้เบิ่งใน Facebook อยู่เนาะ
แม่นเยอะแยะ
จุดพลาดจุดด้อยจุด มันเยอะนะ
เยอะเยอะครับเยอะ
ถือว่าคนมาที่หลังเนี่ย จะรู้จุ
จุดบอด
ดบอด
แก้เอาที่นี่
เออ โอ้แต่มันหัวขาดมันก็ยังเห็นอยู่คน เพราะฉะนั้นแล้วก็แล้วแต่คน
อืม
เนาะ
แม่นแม่นแม่นครับ
กับ ดูกันเป็นนานๆแต่ว่าสิ่งสำคัญคือทำวันนี้ดีที่สุด
แม่น
ทำวันนี้ดีที่สุด ทายหมูเนี่ยทายงานไปแล้วงานหนึ่ง ทายไปแล้วงานหนึ่ง อายุ24 ปีเนาะ
ครับผม
อายุ24 ขวบแล้วพี่น้อง จบดนตรีมาแต่ว่ามาทางด้านนี้
แม่นครับมันแม่น
ที่ ฝึกกันไปพี่น้อง รอติดตาม คุณเอ ซื้อจริงที่ยังก่อนนะ
ณัฐพล นามสกุลเทพพรครับ
โอ้
โอ้บอลพ่อเทพตัวนี้
มันพ่อนทีบ
เทพพ่อเพชรอุบลบ่
เทพโมแมนครับ คนละคนครับ
ตอนนี้ก็มาอยู่เป็นเดือนหนึ่งแล้วบ่มาฝึกหนึ่งแล้วบ่
เดือนหนึ่งนะครับ
สมัครมา3 เทียแล้วบ่ติดจักเทีย
โอ้
มาติดตอนนี้ล่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นก็ได้มาอยู่มาซอย
ครับ อืม
คนละครับ คนละครับสุดยอดจริงๆกินข้าวเหนียวเบิร์ด2 ติบ ครับนิ่มมากข้าวเหนียว2 ติบ เยิ่มเยิ่มบอกพี่น้อง แต่ดีแต่เวลาหลายคนมากินเขาแล้วอ่ะ
ง่วง
ง่วงพะนะ
บ่ง่วงหรอกครับมันเป็นบางเทื่อซื่อๆดอก
ข่อยบ่ง่วงเลย ข่อยกินเขาก็คือม่วนไปนะข่อยมักจอดกินไหม
อ๋อ
จอดร้านนี้ไปเสร็จแล้วกินก็นะอิ่มแล้วขี้ตัว
ครับ
เขาจะเป็นยำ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 ม่วน ฟังไปบัดนี้
อืม
แต่พอคนมาอิ่มแล้วอู้อิ่มแล้วเนี่ยท้องง่วงนอนมาสินะ
ถ้าผมสิเป็นอยู่บ่ถ้ากลางคืนเป็นอยู่ ถ้ามันเลิกงานสิปุ๊บผู้ใดชวนกินข้าวปุ๊บยอมรับบ่กินอีหลี
อืม
ก็คือกินกาแฟแล้วก็ไปต่อได้อย่างเงี้ยนะแต่ถ้ากินแบบอิ่มๆลงเนี่ยก็มีอาการอยู่
อืม อืม
นะครับ
พี่หนุ่มนี่ก็ ทำงานกับไมไทยมากี่ปีแล้วนะฮะ
14 ครับ
โอ้14 ปี
ครับ
ตอนนั้นเขายัง6 ขวบอยู่เลยนะ
ตอนที่อยู่กับแพรวนี่คือบอสแพรวเริ่มแรกคือ15 ปี
อืม ไม่ตอนที่เจ้าไปอยู่กับไมไทยนะเขายัง6 ขวบอยู่
แม่นบ่ครับ
เขามัน14 ปีใช่ไหม
เนี่ย
ตอนนี้เขา21
โอ้โห
6 ขวบ7 ขวบอยู่เลย
ครับ
เจ้าเห็นงานแล้วเขายังยางบ้านแข็งอยู่
<laughs>
อืม
ครับ เป็นหลายคนอาจจะว่าคืออยู่ได้โดนแท้ คนเท่านี่
ถือว่านานนะ
มัน
ทำงานกับไมไทย14 ปีแล้วไมไทยใจไมไทยใจตามไปหัวใจซินนะ
ที่แรกไหมไทยคนเดิมแล้วก็มาไหมไทยเจตวันแล้วก็มาไหมไทยหัวใจศิลป์
อ่า
ครับ คือมันเพราะสำหรับผมผมมองว่าเหตุงานบางทีไปเปลี่ยนงานดูๆมันบ่ดีเดะถ้าเปลี่ยนดูๆแสดงว่าเจ้านั้นมันต้องมีหยังสักอย่างอะนะ
ไม่แล้วทำงานเป็นผู้จัดการคนหรือเป็นอะไรกับเป็นไออยู่กับศิลปินหรือทำงานอยู่กับวงหมอลำนี่
ครับ
ถ้าอยู่ได้ถึง14 ปีนี่โอ้ยคักเติบแน่เนอน
ครับต้องใจทุนอีหลี
อืม
ครับอย่าบ่แวหั้นนะ
เรื่องยัง
หลายๆเรื่องเลยครับเพราะว่าในวงการนี่ว่ามันท้าทายหลายอย่างเลยครับ
เออ อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้หญิงแหละเรื่องเหล้ายาเรื่องการโอ้ยหลายอย่างอีหลีจริงๆอันนี้เรื่องจริงครับ
กามี สิเป็นชาดารา อืม
ผมได้ถือไอ้ไม้ไล่ออกสองเทื่อเลยแต่ผมมึนผมบ่ออกที่ออกมันมีการเข้าใจผิดกันอยู่ก็คือคนเฮาอยู่นำกันมันเทื่อมันก็มีฝ่ายหักเฮาบ่หักเฮานั่นล่ะแต่ผมก็พิสูจน์ให้เพิ่นเบิ่งว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่าหรอก
อืม อืม
ก็แม่นอีหลี
แต่เราก็ยังเคารพรักมันตลอด
ใช่
ก็ไปมาหาสู่กันตลอดเนาะ
คือเก่าครับโทรหากันตลอดที่เรา
อืม ใช้บริการกันตลอดดูแลกันตลอดเหมือนเดิมแหละ
ครับ แม่นเรายังดีใจแล้วผมมาอยู่นี่เพราะกลับสู่บ้านเก่าแต่อย่างน้อยๆเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้เสียหายเรามาอยู่นี่ทำงานก็คุณภาพก็ใช้ได้อย่างน้อยก็บริเวณเพิ่นขายหนาขึ้นกันนะครับก็ได้อยู่
อืม อืม เราอยู่ตั้งแต่สมัยอัน
เริ่มตั้งวงเลย
เพลงเออ
น้องมาคำว่าใช่คือชุดแรก
นี่เราก็อยู่หันหลานบอ
แมนครับ
ดาวแม่บึง
แมนครับ
โอ้ เป็นยังไงยุคนั้นอยู่กับศิลปินชื่อดังอยู่ใกล้ชิดได้เห็นเขาแบบ
เห็นทุกอย่าง
เห็นทุกอย่างเนาะ
ครับ
สมัยแบบรุ่งเรือง
สมัยเริ่มเดินหัดเดิน
แล้ว แต่สมัยก่อนดังคือดังจริงๆนะของแท้นะพี่ไหมนี่คือ
ดังอีหลีครับ
คนแบบ อือหือ
บอสเชื่อไหมว่าวันหนึ่งเนี่ยได้5 งาน6 งานนี่ผมตอนนั้นผมตีกลองผู้เดียวคาดลงจากเก้าอี้ทุกมือมันเหนื่อยจริงๆแต่ว่าก็เฮ็ดให้เฮามีความอดทนสูงว่าตีกลองวงหมอลำหมู่นี่ฮอดแจ้งนี่
อืม โอ้
สามารถตีคนเดียวได้มีวงนี้แหละมีวงผมเนี่ยแหละวงใหม่ๆน่ะตอนนั้นตีผู้เดียวแล้วเช้ามา3 โมง4 โมงเช้ามีงานต่ออีกเรียนต่ออีกเลิกปุ๊บกลับมาฮอดนี่
อืม
check sound ปุ๊บเรียนต่อมีเวลาพักก็แค่1 ชั่วโมง
นั่นล่ะพี่น้อง ประสบการณ์เนาะ
ครับ
โอ้
บ่ผ่านหม่องนั้นมากก็สิบ่ฮู้หม่องนี้
เดี๋ยวสดแดง
เนียน
อืมคันบ่ผ่านแนวยากมากมันก็ไปเจอข้างหน้าบ่ได้เด้อพี่น้อง
เนียนต้องได้ผ่านแนวหนักๆมาพอมาเจอแนวอีกประมาณนึงปุ๊บมันก็นี่โอ้ยยกโค้งเหล็กก็ได้ยกครับเพราะว่าตอนนั้นเขาร้อยหนี
เหล็กก็ยกมาแล้ว อืม
รถก็ได้ครับรถบ่แม่นรถปิกอัพเด้ครับขับอยู่พุ่นน่ะ6
เหตุจำเป็น
ล้อใหญ่10 ล้อนั่นแหม
ก็เลยได้จำเป็นทุกแขนงติ
เป็นหมดเลยจริงๆมีฮอดไปครับขี่6 ล้อหมดเด้ผม
อืม อันนี้เด้อันนี้เคยทำงานบริษัทมาบ่
บ่เคยครับเป็นแต่ฟรีแลนซ์
อ๋อฟรีแลนซ์
ครับ
ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์เพิ่งจบไม่ใช่เหรอนี่
เพิ่งจบครับ
จบมันมาด
จบหมาด
โอ้
มาด
ใบอนุปริญญากับเสียบอยู่เงี้ยหนุนตี
ครับผมปริญญาก็เป็นแค่ปริญญานะครับ
ปริญญาตรี ตะกี้คืออยากเรียนปริญญาตรีพี่น้องถ้าแม่นข่อยไม่ได้ไปเมืองนอกเนี่ยตอนนี้ข่อยจะได้เป็นครูค่อยอยากเป็นครู
แม่นบ่ครับ โอ้
อยากเป็นครู
แสดงว่าบอสชอบสอนเด็กๆใช่ไหม
บอสชอบสอนใช่ไหมครับ
ชอบอยากเป็นครูแล้วก็ถ้าครูอยากเป็นครูสังคมด้วยดิ
โอ
บ้างอ้ยากเป็นครูสังคมประมาณ บ่รู้ไหมเห็นครูสังคมแต่งตัวรอๆแล้วก็ พิธีดีป่ะ
อ๋อ
ถือสมุดมาแล้วก็จดจดจดไปก่อนเด้อ ครูกินกาแฟก่อนเด้อ
ก็คือบอร์ดก็คือบอร์ดอีหลีเลยครับผู้สังคม
เห็นบ่
ที่เบาโทษแบบคล้ายๆบอร์ดเลยครับผู้สังคมั
บ่ทน ส งคมวัฒนธรรม
เรียนครับ
แล้วแต่ลักษณะบุคลิกบอสสอนคนได้จริงๆนะเนี่ย
อืม อืม
คือ บอกแล้วมันมีความน่าเชื่อถือสูงนะ
อืมเตี๋ย
ครูบางคนพูดไปก็แค่นั้นก็มีเด้
ข่อยมีคนเชื่อถืออยู่ติ
ไว้ว่าเสือที่มันนั่ง บอดกันได้
ย่ามเล่นก็เล่นพี่น้องย่ามเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานก็แค่นั้น แม่นบ่เอเล่
แมนครับผม
เดี๋ยวเอเจ้าสิเห็นย่ามบอสเฮ็ดงานอีกที อืม แบบจริงจังมาก
ก็เห็นนะครับ
ไปเจอสองเทื่อไปเจอสองเทื่อแล้วไปเลย
จริงจังมากจริงๆครับเจอสองเทือแล้ว
เจอตอนไหนบ้าง
เจอตอนที่มันมีปัญหานั่นแหละ <laughs> ดีแล้วเราบ่ดึงไปจริง <laughs> แต่ก็แก้ไขแล้วแก้ไขเอานะครับ
ข่อยย่างอ้อมไปที่อยู่ม่นเอ๊ะอะไรมา โทรหาไปภาพไปภาพกันมาเสียงปกตินะพะนะมันปกติหมองใดนี่เสียงมันอื้อพี่นุ่มก็ว่ามันปกติ
บอกคือ
ไปที่เน็ตนะสิ
มันบ่ได้ใส่อินเดียนะก็เลยบ่หูดี
อืม
แต่ก็ดีครับก็ดีบางทีแบบ
ใช่ครับว่าใครปล่อยผ่านดิไม่ปล่อยผ่าน
ครับ
ก็เดินลนอย่างนั้นจนมันจนหาจุดมันได้จริงๆนะ
ครับแต่ก็ดีว่าพอได้ยินปุ๊บบ่ได้หูบ่ได้ฟังข้างดอกหูแล้วได้ยินเสียงมันมีเสียงสีเพิ่นมาเสียงเฟดมันน่ะมันสิลอยมาให้เห็นเลย
อ่า
นั่นก็คือเสียบกลับ รีบจบเลยรู้เลย
ที่มาอุบลดูนี่พี่น้องไม่อย่างนี้มาหาซื้อนม
<laughs> นมยังพี่น้องที่สงสัย
สี่แยกเก้าบอกเวลาเดิมดิ
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวนะวันนี้วันอะไรนะวันพุธ วันพฤหัส
บอกกับบริหัวพี่น้อง มาซื้อนมฮอดอุบล นมอุบลมันแซ่บ
โอ้ยเรื่องมันมาแสบมาครับ
หาเลี้ยง แฟนคลับดาข้อ เจ้าของ โอเคพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ครับประมาณนี้แหละพี่น้อง เดินทางก็ได้พี่น้องเด้อเราสิมาลงให้เบิ่งใหม่อัปเดตมื้อนี้นี่ละหนึ่งคลิปไปก่อนเพราะว่า มื้อวานนี่บ่ได้ลงมื้อวานนี่ก็ยากมื้อนี้ก็สิบ่ได้อยู่บ้าน บ่ได้เห็นบ่ได้อยู่ลูกบ่ได้อยู่นำลูกมื้อนี้ผู้หลังมื้อแลงผู้หลังจะได้เห็นกันเอาพี่น้องสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย
บายแน่
ได้ครับ
พูดนะ